นุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาลอยน้ำปุ๋ยคื่นช่ายอายุ สิบห้า วันนะคะ นี่ สวยไหมต้นกล้าคื่นช่ายนะคะ อายุ สิบห้า วันก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนที่ลอยน้ำปุ๋ยเราจะต้องลอยปุ๋ยอ่อนนะคะ ปุ๋ยอ่อนก็คือ สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรคล้ายๆกับสลัดเลย แต่ว่าเวลาเราลงกล่องจริงเราจะใส่ ห้าซีซีนะคะกล่องปลาแซลมอนนะคะ สี่สิบ ลิตรนะคะ เราจะเติมปุ๋ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะทวนหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะ ถ้าเติมเต็มนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะคะ เป็นถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยซีซี แต่ถ้าเราใส่เต็มนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะคะ เพราะว่าร้อยมันอยู่ตรงนี้นะคะ เติมเต็มไปเลย การลอยน้ำปุ๋ยการย้ายต้นกล้านะคะ แนะนำให้ทำช่วงแดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องจะได้พักผ่อน แต่ถ้าเราย้ายต้นกล้าในช่วงกลางวันนะคะ หรือว่าตอนเช้านะคะ น้องอาจจะต้องเจอแสงแดดทั้งวันนะคะ น้องอาจจะไม่รอดก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ เติมปุ๋ย A เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมคนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เอาทีละปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวรอบสองเราจะเติมน้ำแบบแรงๆเลยนะคะพอเราเติมปุ๋ย A เสร็จเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเติมปุ๋ย B นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำไปด้วยเลยนะคะหนึ่งขีดก็คือมันแรงสุดนะคะ แล้วก็เติมออกซิเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นสามขีดจะใช้รดน้ำต้นไม้นะคะ นะคะแล้วก็คนไปด้วยนะคะ แล้วก็เปิดน้ำแรงๆไปด้วย เปิดน้ำแรงๆไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเติมออกซิเจนแล้วก็เวลาเราเวลาเราเตรียมน้ำเราไม่ต้องใส่เต็มแต่ครั้งแรกนะแม่ค่ะถ้าเราใส่เต็มแล้วมันจะคนไม่ได้ เราก็เริ่มกันเลยเหมือนเดิมนะคะ เทน้ำออกเหมือนเดิมนะคะ เทน้ำออกเลย เทน้ำเก่าออกเหมือนเดิม อันนี้เราเลี้ยงน้ำเปล่านะคะ ในวันแรกนี่ก็คือเราเลี้ยงน้ำเปล่านะคะ เลี้ยงน้ำเปล่ามาตลอดเลยจนถึงอายุ สิบห้า วันนะคะ สิบห้าถึงสิบหก วันยังเลี้ยงน้ำเปล่าอยู่เลยนะ เนี่ยก็คือการเจอปุ๋ยครั้งแรกของคื่นช่ายนะคะ เริ่มเห็นรากแล้วเนาะ เริ่มเห็นรากแล้วนะคะ แล้วเราก็ลอยเลยนะจ๊ะ ถ้ากล่องปลาแซลมอนแบบนี้นะคะ เอ่อ เราจะลอยได้สามฟองน้ำนะคะ เราจะลอยได้สามฟองน้ำเนาะ นี่เราก็ลอยไปเลย ถ้าน้องอยู่ในถาดน้องอาจจะแบบน้ำร้อนนะคะนุ้ยก็เลยชอบลอยนะคะ น้ำปุ๋ยนะคะ ในกล่องในกล่องกุ้งในกล่องปลานะคะ เพราะว่าจะเป็นอัตราในการ เอ่อเขาเรียกว่าลอยน้ำลึกเนาะ เขาเรียกว่าลอยน้ำลึกนะคะ มันจะทำให้แบบรากทำงานได้ดี รากเดินได้ดี แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าน้องมีรากแล้วนะคะ รากก็จะไปตามร่องแบบนี้ อันนี้ก็ดีอยู่ แต่ด้วยความลึกนะคะ ด้วยความลึกของถาดมันไม่ได้ลึกมาก และมันเป็นพลาสติก มันไม่สามารถที่จะเก็บอุณหภูมิน้ำได้ ทีนี้นะคะ ด้วยความที่น้องนะคะ เป็นต้นกล้ายังอ่อนๆอยู่นะคะ นุ้ยก็จะมาปรับนะคะ หัวฉีดนะคะ เป็นแบบจุดสามจุดแบบนี้นะคะ เป็นละอองฝอย บำรุงน้องด้วยน้ำเปล่าเบาๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นฝอยประมาณนี้เลยนะคะ ให้หน้าฟองน้ำชุ่มนะคะ ระวังเรื่องหน้าฟองน้ำนี่แหละนะคะ ให้หน้าฟองน้ำเปียกชุ่มกว่านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการลอยน้ำปุ๋ยนะคะ ต้นกล้าคื่นช่ายอายุ สิบห้า วัน สวัสดีสุขูสุคนนะคะ สวัสดีจ้า